ข้าวสีข้าวแล้วจ้ะ
สวัสดีครับผมทักทายช่องบ่าวบี้คนภูไท ชาแนลครับผม
ป๋าแจ็คแซบเซอร์ Official ครับ
ปากแจกแจกเอฟเอฟเครับผมมาพร้อมมากินเนื้อน้ำกันครับผมวันนี้เนื้องัวเนื้อเนื้อสดๆอันน้องเพิ่นซื้อมาฝากมาครับผมมากินน้ำกันอย่างแซ่บๆเลยมันนี้มี
ตีห้าที่จะท่า
เนื้อจุกับไอ้กับเนื้อเสีย เนื้อเสือ
ผม
มาครับผม
ที่ผมรองอยู่ในห้องกองครับ
ปลาต้องเข่ากล้องน้ำมาครับผม ขอโทษขออภัยที่ผู้ใดบ่กินเนื้อครับผม เบิ่งด้วยความบันเทิงครับผม มาครับผมมากินน้ำกันอื้อหือ
ปากหัวเลย
ใบเนี่ยใบมะกอกเนี่ย
ใบมะกอก
มันตีตลกเลยบ่
<laughs> เพื่อนเพื่อนคือฮูดขักนั่นแหละครับบาร์บี้
คลิปข่อยคลิปข่อยต้องมีตลกหน่อยจังไงจังแซวผม
แซ่บอยู่บ่ ปานควายได้กินเบอร์ไม้เบอร์โต๊ะ
โอ้เจ๋วเจ้าสำนักกระเทือนขนาดนี้คักแท้
พวกปลาอยู่นำปลาทองมึงไม่กินนะเว้ยปลา
กินไม่เป็นหรอกป๋า
อืมไม่ได้
มึงกินไม่เป็นป๋าเออ
มึงปลาไม่กินเนื้อปลาไม่กินเนื้อปลาไม่กินเนื้อ
ไม่กินเนื้อ
ปลาไม่กินเนื้อ
มึงกินของดิบ
เออมึงมันฉีมีดีสำสำหรับสุขภาพเออไอ้มนุษย์สเต๊ะก่อน
อืม โอ้เกลี่ยข้าวหน่อยใช่ไหมเนาะ
อืม
มาน้ำลำไยเกลี่ยข้าวพี่น้อง
น้ำลำไย
น้ำลำไยตุ่มน้ำบักตุ่ม <laughs> มื้อนี้หยุดงานเดี๋ยวสร้างสรรค์ในจันหน่อยเนื้อเปื่อยๆครับผมเนื้อสดๆ
หอยโหลดโหเนี่ยมันนี่
ปล่อยสำหรับคนสำหรับคนมีแขว
คนแขวบดีต้องขออภัย
คนแขวบ่ดีก็เสียใจ
<laughs> ยายายาปลามึงมึงแค่มึงไม่ดีปลาอย่ากินอย่ากินยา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 
อืมบ่ได้ดอกของตัวกินปิ้งตับไก่เอา
ครับเพราะว่า
โลนึงพอดีกินครับผม
ขับหมดร้านอยู่เตางอยเนาะ
แม่นมันต้องลองหลายๆร้านเบิ่ง
เนื้อตะกร้ามาคักคักไอ้นี้เนื้อร้านนั้นนะแต่การราคากับสีอันนั้นก็เขาน้อยหนึ่ง
ฝากเบิ่งคลิปยามบ่าวบี้เด้อครับผมเวลาบ่ทันได้เพิ่นดันแต่คลิปสั้น คลิปยาวบาวี่ ลงมา สี่ห้าเดือน ได้สามสิบสามชั่วโมง <laughs> บ่บีบ่ค่อยลงคลิปยาว ผมมักลงจากคลิปสั้นครับผม คลิปช็อตเป็นคลิปตลก
คลิปยาวคนเบิ่งแต่ช่องปลาแจ็ค
แมน
เบิ่งเบิ่งแต่แซบเซยครับ สี่สองพันชั่วโมงเลย
ของบาวีสามสิบสามชั่วโมง ขึ้นเดือนละชั่วโมง
ของเขาขึ้นมือชั่วโมง
ของเขาขึ้นมือละสิบชั่วโมง
ของกูขึ้นเดือนชั่วโมง
มื้อละสิบชั่วโมง
ของบาบี้ขึ้นเดือนละชั่วโมง
เอานี่นี่ปลาของมึงอันนี้เอานี่ ซีนนี่กูเพิ่มเลยเอา เอาไว้
กินเลยปลา
เดี๋ยวเอาได้มีกินหากูให้มึงนะโอ้
โอ้ใบมะกอกก็แซ่บ
กินเลยตัดไม้เดี๋ยวสิ
แม่นบ่
เขาตัดไม้นะนาง เขามาซื้อไม้อีก ไม่มาก่อ
เขาตัดไม้มะขามเพิ่ม
เดือ เดือบางไงพี่น้อง
ไม่มาก่อ
ไปจังซอย
หนึ่ง วันเดอร์แดง เจ็ดสิบบาท
มามาหัวหน้า
มาเด้อ
มากินน้ำกัน
ไปสนีมา จุเนื้อ
ส่วน ส่วนไปที่นี่กินเหล้า เลิกงานแล้ววะ
ดื่ม ดื่มก่อนเลิกงานได้อยู่บ่เนี่ย
เห็นเขาเสียงานนี้
อยู่ในซุ้มอยู่สู้กันสู้กันต้องเป็นเรา
ก็
เช้าไปสนีโอ้ยแดดแห้งพอดีเมาแดดหน้าแดง <laughs> อย่าไปหาปลาอย่าไปหามันสิกลาง
ยังเล็บ เนาะป่าแจ็ค
โอ้ ตอนห้ากันชัด
ของเยอะๆละมันยังเต็มปะเต็มคำ ที่ซอยต่อน้อยโพด
ต่อคนครับเลย
อืม กินสร้างกับเรือกินเสือกับบ่อิ่ม
เนื้อมันเนื้อเสือ
ๆต้องเผาคือมันเอสแต่แม้นะคะ
เนาะ
มันจิกลิ่นเออมันจีหอมหน่อยนึง
สะดุ้งไฟอะครับครับ เสือ
ดี
โห้ยตัวละน้อยหนึ่งกับสะดุ้งไฟนะก็ซอยเลยโอ้ยหอมหอม
เออ คือคือเอ็นกินคือกินฝรั่งเนี่ยนะเอ็ดคล้ายๆเผาไฟจังหน่อยซื้อไม่ได้แบบเผาสุกเลยเอ็ดมันมีเดียมมีเดียมหน่อยหนึ่งนะ
อืม นั่น
คล้ายๆเขาว่าเบิร์นเบิร์นไฟอ่ะ
เออเบิร์นเบิร์น
แต่เขาเขาจี่คือเขาจี่ไฟถ่านเขาเอา
มันก็จะได้กลิ่น มันก็จะกลิ่นอีกอย่าง
ของเฮาเนี่ยเบิ่นแดดเดี๋ยวตะแดด
เบิร์นไง
คือมันแห้งเออมันซอย
เบิร์นมันเบิร์น
แต่แต่คือเก่า
อืมนี่ไปได้
วินทา
นี่เป็นหัก
วินทา
นี่เนาะ
เมื่อละปลาของมึงฮะ มึงไปเขามึงไปแล้วไม่ได้กิน
ว้า
ติ้งหาไปจีน ลิงขี้ดอกเราเอาแต่พวกเงี้ยแน่เรา
ไม่ต้องเป็นห่วง มีร้านค้าที่บอกมัน
มามาครับผม มากินน้ำกันครับผม เขามีคนอยากกินครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามเราส้มครับผม ขอบคุณครับ